ได้เห็น หน้ากันแค่วันละครั้ง แต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนานนาน มันเหมือนเป็นสุข ลืมทุกข์
หนึ่งวิธีเอาชนะทุกปัญหาเอาชนะโชคชะตาได้แบบง่ายๆเพียงอย่าไปโฟกัสสิ่งลบๆนะคะ เพราะว่ากฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาบอกว่าสิ่งไหนก็ตามที่เราโฟกัสที่เราให้ความสนใจซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆสิ่งนั้นจะขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ อย่างเช่นที่เราทำเรื่องไหนก็แล้วแต่10เรื่องที่เราลงมือทำแต่ว่าทำไม่สำเร็จ8เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็2เรื่องเราทำสำเร็จ หลายๆคนก็จะไปโฟกัสสิ่งที่เราทำไม่ได้คือ8เรื่องที่เราทำไม่ได้พอเราโฟกัสสิ่งนี้ซ้ำๆซ้ำๆทำไมเอ๊ะฉันทำไม่ได้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทีเนี้ยเราก็จะรู้สึกไม่ดีพลังเราก็จะลดลงลดลงค่ะทีเนี้ยถ้าเราคิดเรื่องลบๆสัก 4-5 เรื่องวันนั้นเราพลังเราหมดเราไม่อยากทำอะไรเกิดขึ้นแล้วค่ะเนาะไม่อยากทำต่อเลยเห็นไหมคะนี่แหละวิธีการที่เราจะมาแก้เนาะให้เรามานึกถึง2เรื่องที่เราทำได้เห็นไหมคะเราก็จะเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองเห็นไหมสิ่งนี้สำคัญมากๆที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดลบๆเราจะไปคิดเรื่องบวกไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ